สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะ ผมยืนอยู่บนสันเขื่อนลำปลายมาศนะ ที่เห็นด้านหน้านี้ก็คืออันนี้คือ สถานีสูบน้ำนะ น้ำก็จะไหลไปตามคลองนู่นนะไป ส่งให้เกษตรกรทำนาทำสวน อันนี้จะเป็นถนนที่อยู่ ทางด้านล่างของเขื่อน ส่วนอันนี้จะเป็นสันเขื่อนนะ จะมีความยาวอยู่ 1,100 เมตรนะ ผมยืนอยู่ประมาณสักเกือบกึ่งกลางฮะ ด้านนี้ก็คือสันเขื่อนนะ อันนี้เราจะมาดูที่ตัวเขื่อน นี่ก็คือบรรยากาศนะน้ำเริ่มขึ้นอยู่นะ แต่ถามว่าคงจะล้นสปริงเวย์ไหมคงไม่ นี่คือบรรยากาศของเขื่อนลำปลายมาศนะครับ อยู่ตำบลบ้านลาดอำเภอเสริงสางนะจังหวัดนครราชสีมานะ อันนี้เป็นโครงการ พระราชดำรินะของในหลวงร.9นะ เขื่อนแห่งนี้ก็จะหล่อเลี้ยงคนพื้นที่อำเภอเสริงสาง ก็จะไปอำเภอปะคำอำเภอนางรอง ลงไปทางบุรีรัมย์นะ โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ ช่องซูโม่กับปู่นพนะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวก็เลยมา ถ่ายชมบรรยากาศของเขื่อนลำปลายมาศนะ อันนี้จะเป็นบริเวณ ที่ผมถ่ายจะเป็นบริเวณ ของสันเขื่อนนะ ส่วน หาดชมตะวันนู่นที่ จะอยู่ทางด้านนู้น จะบัง ป่าไม้ตรงนี้อยู่ที่ผมไม่ได้เข้าไปนะ อาจจะเป็นตอนเย็นนะ มันจะสวยคือมา เขาจะมาดูตะวันตกดินนะ แต่บรรยากาศแบบนี้ ฝนตกอย่างนี้ตะวันก็จะไม่สวยนะ วันนี้จะขอมาถ่ายแค่บริเวณ สันเขื่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ